มาพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในวัย ยี่สิบ กว่ากว่า เราจะยังสนุกได้เหมือนตอนเป็นเด็กน้อยไหม ซื้อบัตรมาร้อยหนึ่งเราจะสามารถเข้าได้ สาม ตึกเลย ที่ enjoy สุดก็เป็นตึกเทคโนโลยี
ปึ้งเข้าไปโอ้โหอย่างว้าว
มีให้ต่อเลโก้เล่นเกมเครื่องเกมตู้
ไปอีกวัน
เข้าตึกไปแล้วแบบตาลุกวาวเลย เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง enjoy กับทุกสิ่งรู้ตัวอีกทีคือห้าโมงหมดเวลาพิพิธภัณฑ์ออกมา
ไป let's go โย
เอ้าเขาปิดไฟหมดแล้ว แล้วก็มีตึกธรรมชาติกับตึกวิทยาศาสตร์ด้วย
เนี่ย อันนี้แค่นี้เองอันนี้หนูใหญ่มาก
อันนาชอบไปที่แบบเนี้ยเพราะว่าเกือบทุกอย่างเราจะสามารถลองเล่นลองจับลอง touch ได้หมดเลย บางอย่างอ่ะเรารู้ผลลัพธ์มันอยู่แล้วว่าถ้าทำแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ยา
แต่ว่าก็อาจจะลืมลืมไปว่ามันเกิดได้เพราะอะไร ซึ่งเขาก็จะมีให้เล่นบวกกับเขียนคำอธิบายความเป็นมาเป็นไป
ได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เหรอ ยี่สิบห้า เกิน
อันนาว่าพิพิธภัณฑ์อะไรแบบเนี้ยมาตอนโตสนุกกว่าตอนเด็กด้วยซ้ำ
เพราะอะไร
วันธรรมดาเขาจะปิดสามโมงแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาปิดห้าโมงเลย แค่สามตึกเนี้ยอันนาก็ใช้เวลาไปทั้งวันเลย
โอ้เหมือนไฟดิสโก้
เดินชิลเดินสบายคนไม่เยอะอย่างที่คิดไม่ต้องไปแย่งเด็กเล่นแน่นอน ค่าเข้าสามตึกร้อยคุ้ม